สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ 5 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง หลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าหลวงพี่ลึกลับจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
กรารนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะ
เป็นไงหลวงพี่ได้ตองวดยังครับ
เลขนี่หลอกกันแหละ
เลขในล็อกคือเก่า
เลขในหลอกต้อง
เอาท่านผู้ชม หลวงพี่ว่าก็ได้แล้ว ครับก็ให้ตามสูตรที่เก่าบ่
ตามสูตรตามสูตรก่อน
ธรรมดา ชุดบนเลขติดหลวงพี่กับมาอยู่ดิเลขติด
เข้ามา
ครับผม เบาเถาบ่ได้เอางวดที่แล้วมานำพี่น้อง นะครับผม งวด62งวดที่ผ่านมา62กับตรงๆเนาะงวดก่อน
ตรงเนาะ
62ตรงๆของงวดที่แล้วนี่ของหลวงพี่ไม่เขียนเลยป่ะครับของงวดที่แล้ว
เดี๋ยวพวกคนละเหลี่ยม
คนละเล่มบ่ครับเอาบ่เป็นหยัง นะครับ เดี๋ยวให้หลวงพี่เขียนให้เลย
ครับเหลี่ยมจะเขียนเลยมาเลย
สูตรในล็อกคือเก่าบ่หลวงพี่
เอาเลยนะ
เอาครับ
5 3ล่าง
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่า ล่างอันนี้บน เขียนเลยหลวงพี่ จัดใส่นี้เลยครับผม ฝนกับหยุดตกพี่น้อง
มางวดนี้
หลวงพี่ลึกลับ
งวดหนึ่งเฝ้า
16/8หลวงพี่ทับ66
แปด
เอา
นี้เลขบน
บน
บน มา12คนว่า12มันสิบ่มานำกันมันแม่นบ่ ผมมันบ่เสียจักเที่ย ตัวนี้ เนาะ
ได้1กับ 2กับ
2 7 8 9
ตัวประกบ7 8 9ครับ
ออกมั่งวันนี้
จับคู่
นั่นเว้ย 17
17
18
18
9
19 27 28 29ครับชุดบน <coughs> ชุดล่างคุณผู้ชม 3 กับ 4นะครับ ติด 901
กันยังมาอยู่เลยนี่ บ่หนีจักเที่ยน่ะ
ตัวใดหลวงพี่
30 31
30 นี่มันบ่ แต่ว่า31นี่ว่าขัน31นี่ตัดเลยผม เพราะว่า31มันมานำกันยากแต่ว่า30นี่คืออยู่
เออ
<laughs> เอาแต่ว่าก็เขียนตามสูตรของหลวงพี่แหละครับท่านผู้ชม
เออ 30 มาเฮา ตัดออกอีก
ผู้ใดบ่มักก็ตัดไป ที่ลงตามสูตร 39 30 31 49 40 41ครับ งามอยู่ชุดล่างนี่ครับหลวงพี่
ชุดหลัง
ครับผม ชุด30นี่ก็งาม
งาม
39นี่ก็นี่ครับ นะครับท่านผู้ชม49 40ถ้าวิ่งบนวิ่งตัวใดหลวงพี่บนเนี่ยมีตัววิ่งมาของหลวงพี่หรือเด่นทั้งหนึ่งทั้งสอง
12นั่นแหละ
ทั้งสองเล่นมาครับผม
แม่น มันจังว่ามันจังได๋ย่านมันมานำกันหมดเด้หลาย
อยากมานำกันถ้าผู้ใดมักมานำกันก็จับใส่กันเลย
ย่านมันมาจังซี่นะย่านมา21
21สิบ่หลวงพี่
แม่นแม่น
เอาถ้าผู้ใดมัก เลขเด่นของหลวงพี่นะครับท่านผู้ชมชุดบน
21
นี่ครับผม
มักคักคือดอก
หลวงพี่มัก
21
นี่ครับชุดบนถ้าวิ่งวิ่ง นี่ครับชุดบนชุดล่าง นะครับเด่น1กับ2นะครับ
1 2
เอาหลวงพี่เน้นคู่ใด หลวงพี่วงให้นะ เด่น1กับ2เลขติด7 8 9ด้วยพี่น้องเด้อเนี่ยจับก็ได้6คู่ของหลวงพี่ ครับแม่นนะครับที่ผ่านมานะครับเนาะเลขเด่นก็ถือว่าแม่น นะครับถ้าผู้ใด บ่มักเลขติด7 8 9ก็หาตัวมาจับใส่เอานะหลวงพี่เนาะ
แม่น
เน้นคู่ใดหลวงพี่ วงให้นะ
29เด้อ
วงไปเลยหลวงพี่หาผู้เพิ่นหา FC ผู้เพิ่นมักหน่อยตัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหน่อยตัวนี่29ตัวร่องตัวใดหลวงพี่ โอ้เสียงอย่างเนาะ มีตัวร่องปะชุดบนเหลือเน้นที่29ไปเลย
29
29ไปเลย
29 27
ขีดอันตัวร่องขีดเส้นใต้ไว้ของพี่ตัวร่อง นี่พี่น้อง29ตัวเน้นชุดบนตัวร่อง 27
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้1กับ2ขาดบ่ได้
1กับ2ให้ติดเลยบ่หลวงพี่ ถ้าผู้ใดมักมานำกันคือ21
12 21
1221พี่น้อง นะครับ
ถ้า มันออกจากเนี่ยมันคือเลขมันสิมา221 แม่นแต่ว่าเลขมันบ่คันบ่ติดสูตรนะมันสิติดเลขตัวนี้
221 ครับ ชุดล่างเด่น3กับ4กับเลขติด901นะครับเน้นคู่ใดหลวงพี่
นี่
วงเลยครับตัวเน้น
นี่มัดเลย
เลขมักตัวร่อง
เรื่อง
นี่เอาหลวงพี่เด่นที่4ได้พี่น้องได้ วงกลมล่างเน้นที่40ตัวรองคือ41ตาบ้าวเท่าพันจิตกันฉันเน้นบ้าวเท่าจะเน้นนี่30พี่น้องตัวรองคือ39 <laughs> ถ้าผู้ใดมัก
เอาก็ มักไผมักมันว่าให้
แต่ว่าก็มักในชุดของหลวงพี่อยู่
แนวทางไว้แล้ว
ครับผมเอาหลวงพี่เนาะ
แม่น
นี่ครับ
ถ้ามีให้เลือก
เลือกเอา ท่านผู้ชม เห็นชัดป่ะพี่น้องนะครับ ชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่างนะครับของหลวงพี่ลึกลับ นะครับถ้าวิ่งล่างกับ3กับ4บอลหลวงพี่
นั่น
เด่นที่4ครับผมเดี๋ยวผมสีแดง นี่ครับถ้าเด่นล่างเด่นที่4เด่นบนก็เด่นที่2ครับหลวงพี่จะเน้นชุด2ตัวร่องขึ้น1นะครับ1กับ2นะครับผม นะครับสูตรของหลวงพี่ นะครับสูตรของหลวงพี่กับแม่นได้พี่น้องเด้อนะครับ งวด62กับมา62ตรงๆงวดที่พานี่มาแต่ตัวเด่นพี่น้อง นะครับเลขจับคู่หลวงพี่รุดอยู่ครับบ่าวเฒ่าบ่ได้เอาใบเก่ามานำ นะครับท่านผู้ชม นี่เป็น ชุดต่องวดนะครับชุดของงวดวันที่
มันจะหลุดนี่แหละ
หัวตัวรุดตัวหลวงพี่
มันจะหลุด
เข้าพรรษานี่บ่แน่เด้นี่ครับ แตกตึมเลยนี่ครับผมตรงๆนี่ นะครับผม จับชุด3ตัวให้นำหมดหลวงพี่
ก็ครับ
ท่านได้จับมันบ่
แต่ว่าถ้ามันตัวมักเลข221
เลข221
ค่ะ
เอาเขียนใส่นี่ครับ3ตัวหลวงพี่
เอามันมาครับมันมานะ
หานมาหามันบ่มาในนี่เอาหลวงพี่เขียนใส่นี่ครับ3ตัวหาผู้คนมักชุด3ตัว
แม่น มักเลขชุด3ตัว
ตรงนี้ก็ได้หลวงพี่ตรงไหนก็ได้
เพิ่นสิบ่งงบ่ฮะ
บ่งงครับ
มักคือมัน ชุด3ตัว
เอาครับท่านผู้ชม หลวงพี่ว่าเนาะครับเนาะแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในชุด
มันบ่ได้ชุดมันบ่ได้ชุดว่าก็พิมพ์บ่ได้นะ
บ่ได้อยู่ ครับผม บ่ได้อยู่ในชุดที่หลวงพี่จับสองตัวให้นะหลวงพี่เนาะ
มามันมี
ถ้าสับหามันมาตัวนี้หลวงพี่ว่ามักหลวงพี่ว่า บ่ได้อยู่ในสูตรเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขที่หลวงพี่มัก ครับ
ห้างวดมันก็เข้าสุดล่างมันเข้า
ครับ
ห้างวดสุดบนเข้าใช่ไหม
ครับผม
ห้างวดบนรุดล่างเข้าใช่ไหมมันก็มันออกมาจังซี่ล่ะ
ครับ
ห้างวดว่ามันเข้าจังซี่ตัวนี้มันรุดมันก็มาจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ เอาพี่น้องหาผู้ใดมักชุดนี้เพราะว่าหลวงพี่ว่า1กับ2นี่อาจมานำกันถ้ามานำกันจะเป็น221นะครับชุดบน3ตัวผู้ใดมัก3ตัวครับชุด2ตัวนี่ครับ เลขเด่นบนขึ้น1กับ2ครับเลขติด7 8 9นะครับ17 18 19 27 28 29นะครับผม
มันฝันว่าเห็นงูใหญ่อยู่มันใส่ไป
ฝันเห็นงูไงก็จะมี7นี่แหล้ว
ฝันว่าเห็นงูใหญ่
เห็นงูใหญ่วะ
ที่เป็นจังไดบ่
บ่แม่นเห็น
ถ้าตีความหมายอยู่
ให้ในตีความหมายเห็นซื่อๆฝันเห็นซื่อๆบ่หลวงพี่
ฝันเห็น
บ่แม่นไอ้โอ
ฝันเห็น
บ่แม่นองค์ปูนี่บ่
ครับ
<laughs> เอาชุดบนหลวงพี่วงกลมให้ที่29นะครับตัวร่อนคือ27นะครับเลขมัก3ตัวคือ221เป็นเลขมักได้พี่น้องได้อหลวงพี่เพิ่นมักครับล่างครับนี่ครับเด่น3กับ4เน้น4ตัวติด901 39 30 31 49 40 41หลวงพี่เน้นที่40ครับวงกลมให้40ตัวรองคือ41นี่ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบสาธุนะหลวงพี่เนาะครับแคปหน้าจอพี่น้อง
หมานเฮงๆ
กราบสาธุครับขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชม
ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านสุขดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ